สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้ผมจะพาเอา ปืนรุ่นใหม่ไปทดสอบนะครับตัวนี้เป็นรุ่น M4 นะครับเดี๋ยวไปยิงปลากรายกันครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหมนะครับตัวนี้เป็นงานยกยิงเร็วนะครับเป็นงานยิงเร็วนะครับทรง M4 นะครับรุ่น M4 นะครับตัวนี้
มาครับวันนี้มา ยิง ปลากรายอีกนะครับ เรือบันไดมาลงนะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับช่วงนี้ลมแรงทุกวันนะครับ ลมแรงทุกวันเลย ไม่เป็นไรครับลองดู เผื่อหมานนะครับก็ เอา ตัว M4 นะครับเอาตัว M4 มายิง ทดสอบยิงปลาขู่นะครับ พายเรือก็ยากนะครับ เข้าปลาก็เสียงดังนะเพราะว่า น้ำมันกระทบกับเรือนะครับ ลมมันแรง ปลาก็จะตื่นหน่อยไม่รู้ว่าจะได้ยิงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
จังหวะนี้ผมหันหน้าไปทางอื่นอยู่นะครับปลามันขึ้นมา มันลงไปแล้วถึงมองเห็นนะครับก็ซัดลงไปตำแหน่งนี้น่าจะโดนนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ รอยิงตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวถ้ายิงไปแล้วมันจะตื่นนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ขึ้นทีเผลอครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ตอนลงมันหันหลังให้นะครับ มันไม่หันข้างให้ ก็ไม่น่ายิงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวยิงแล้วมันจะตื่นหนีนะครับ ก็ใจเย็นไปซะก่อนครับ ไม่ใหญ่ครับตัวนี้ แม่น่ายิงนะครับ แต่ปลามันเยอะจริงๆครับ ต้องใจเย็นก่อน ต้องรอ เดี๋ยวรอดูตัวใหญ่ก่อนนะครับ ถ้ายิงไปเนี่ยมีโอกาส ถ้าโดนถึงจะโดนได้ตัวเล็กขึ้นมาก็ตัวอื่นอาจจะตกใจหนีหมดนะครับ ต้องใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับ รอดูตัวใหญ่ก่อนนะปลาเยอะมากครับ ตรงนี้ โดนดิ ขึ้นอย่างนี้ไม่รอดครับ
ปลาตองปลากาย <laughs> บ่ ปลาแนวอื่นมีบ่ ปลาแนวอื่นมีบ่พวกปลาสวายปลาหยังมีบ่ บ่ค่อยมีบ่ บ่ใหญ่ปานใดหรอก เคยเอาเบ็ดตกบ่ บ่เอาหยังตก บ่ ต้องเอาอันนั้น หาปลาซิวนะ ปลาซิวมันยังกินดี <laughs> หลัง ถึกหลังถึกหลัง อะ บ่ใหญ่ปานใดดอก3 โลกว่า 3-4 โล ฮะ เขาตะมานี่แล้ว เขาตะได้ตัวเดียวนี่ล่ะ นี่ครับ M4 ครับ ทาง K1 ฮะ จังหวะที่อ้ายกับมันยิงซื่อๆ <laughs> ถ่ายคลิปซื่อๆ ช่างคิวอุบล ช่างคิวอุบล ใน YouTube ช่างคิวอุบล เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวใน YouTube ได้เอาลง <laughs> อยากได้บ่ เออแม่นอยู่ดอกใหญ่ซะก่อนจังเรียน โดนไหม โดนแล้ววิ่งย้อน โดนครับโดน โดน วิ่งย้อนมานี่ครับ โอ้โห นิดเดียวครับ ลงข้างล่างดีกว่า ติดน้อง ติดอย่างเดียว ติดนิดเดียวครับ จะได้ตัวไหมเนี่ย โดนปลายหางนิดเดียว แต้มสองครับ ครับผลงานวันนี้นะครับปลากราย2แต้มนะครับ ก็เลือกยิงเอาเฉพาะตัวที่มันตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาเยอะมากนะครับหมายนี้ปลาเยอะมากแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวประมาณ2โลนะครับ2โลหน่อยๆ3โลนะครับ ก็ เลือกยิงเอาเฉพาะตัวที่มันใหญ่ๆก่อนนะครับถ้ายิงตัวเล็กและตัวใหญ่มันก็จะตื่นหนีด้วยนะครับถ้ายิงไม่โดน มันก็อาจจะขึ้นเร็วนะครับ เราก็เน้นๆยิงเน้นๆครับพยายามเลือกเอา ตัวที่มันหันข้างให้ดีๆนะครับ แล้วก็ตัวที่มันมีขนาดใหญ่ๆกว่าเพื่อนหน่อยนะครับเนี่ยครับผลงานของ ตัวM4 นะครับ M4 ราคา 2,000 นะครับตัวนี้ 2,000 ให้ roller ไปด้วยนะครับตัวนี้ รางเป็นราง K1 นะครับ ไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับงานไม้ประดู่ทรง M4 นะครับตัวนี้ มีร่องรอยหน่อยนะครับขึ้นบันไดมันขูดมันขีด <laughs> งานช่างใช้เองนะครับระบบไกเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับตัวนี้ราคา 2,000 นะครับงานไม้ประดู่ รวมส่งนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับ นะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็กดหยุดไว้นะครับ กด stop ไว้นะครับ มาผมจะไม่ชั่งให้ดูนะครับ เอาแบบแห้งๆนี่แหละ ชั่งแบบแห้งๆนี่แหละไม่อยากมือเหม็น ไม่อยากมือคาวนะครับ อ่ะ ถ้ามันเปียกมันก็จะมีน้ำหนักกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้มันแห้งครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่ ประมาณ3โล6 3โล7นะครับ ประมาณนี้ 36 37นะครับตัวนี้ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ หางมันถึงพื้น ตัวนี้ก็4โลนะครับ4โลพอดี นะครับ4กิโลพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผลงานวันนี้ ก็2แต้มก็พอแล้วครับ เป็นงานยิงเร็วนะครับ งานยกยิงเร็วนะครับ ตัวนี้ เป็นงานมือสอดทรง M4 นะครับ M4 ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักจะเบานะครับ สำหรับยิงเร็วๆนะครับสำหรับยิงปลาผุดยิงเร็วๆยกขึ้นยิงเร็วๆนะครับ เรายกขึ้นมาเนี่ย พอถึงตำแหน่งแก้มเรามาถึงพานท้ายเนี่ย แนวสายตาเรามันจะพอดีกันเลยนะครับ กับแนวรางแนวเล็งของเรานะครับ ยกขึ้นมาก็พร้อมยิงได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจัดสายตาใหม่นะครับ ตัวนี้ มันจะพอดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ออกแบบมาให้ท้ายมันน้ำหนักเบานะครับ ทำให้เวลาเรายกขึ้นมายิงมันเร็วนะครับ ยิงเร็วบังคับปืนง่ายนะครับ ตัวนี้ นะครับ 2,000 จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีลูกดอกให้1ลูกนะครับ มียางนะครับในชุด แล้วก็ท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ ให้ roller ไปเลยนะครับ ตัวนี้แถม roller ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ